อ้าว
ปฏิคันหาตุ
เห็นพี่มาไหมเนี่ย
อัมมากัง
ฮะ แล้วทำไมไม่มาหาพี่อ่ะ
ทีครัตตัง
ฮะ
หิตายะ
เป็นไร
สุขายะ
เป็นอะไร ทำไมไม่มาหาพี่
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
จำพี่ไม่ได้แล้วเหรอ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทาโร่
ขอน้อมถวาย
เอ้ยชิโร่ <laughs>
ซึ่งพระป่าบังสกุล
เออ ก็แค่เรียกชื่อผิดเองอะทำไม <laughs> ชิโร่
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
หรือทาโร่ ร้อนเหรอ
แด่พระภิกษุสงฆ์
หนูร้อนเหรอ เล่นน้ำไหม เอาไหมคะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เล่นน้ำไหมคะ ฮะ
เพื่อประโยชน์
ชิโร่
และความสุข
เล่นน้ำปะ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เอาไหม
แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
เอา ไหมล่ะ เดี๋ยวฉีดน้ำให้ เอาไหมล่ะ
มีบิดามารดาเป็นต้น
ปะเล่นน้ำปะ เอาไหมคะ
หากว่าท่านมีความทุกข์
ชิโร่
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
เป็นไร
หากท่านมีความสุข
ชิโร่เป็นไรคะ
ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
ร้อน ร้อนไหม ร้อนมากไหมคะ
นะครับจะสำหรับเจ้าของนะครับเดี๋ยว
พูด พูด
ถวาย พระป่าได้เลยนะครับ
<laughs> พูดมากเนาะ แกบอกข้ามาว่าแกพูดได้ บอกมาว่าแกพูดได้ข้าจะไม่บอกใครหรอก
ยกขึ้นมา ที่ข้างบนได้เลยครับ
บอกมา เร็ว
ยกขึ้นมาข้างบนเลยครับ
บอกมาแกบอกข้ามาว่าแกพูดได้
ให้ พระคุณเจ้าได้พิจารณานะครับแล้วก็จะได้มอบ
เร็ว ข้าจะไม่บอกใครหรอก
พระป่าตรงนี้ให้กับท่านผอ.นะครับเพื่อที่จะได้
พูด <laughs> พูด
นำไปเป็นทุนการศึกษานะครับสำหรับเด็กนักเรียนวัดหนองบัวขาวของเรานะครับก็จะยกขึ้นเลยครับเพื่อให้พระคุณเจ้าได้พิจารณานะครับ
พูดมาเร็ว บอกมาว่าแกพูดได้ นางชิโร่ เออเหรอคะ เงี้ยมีขี้เกียจโชว์แย่ ชิโร่ เออ ไหนไหนไหนหันมาบอกดิคิดถึงพี่ไหม คิดถึงพี่ไหม ชิโร่ พูด คิดถึงพี่ไหม คิดถึงไหมคะ โอ้โห ขี้เกียจตอบขนาดนั้นเลยเหรอ คิดถึงไหม เป็นอะไร โล เป็นอะไรของแก มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
จะพิจารณานะครับก็จะ
เล่นไหม
ได้มอบให้กับโรงเรียนต่อไปนะครับก็
เล่นกันไหมคะ เล่นปะมา ลุก ลุกดิ <laughs> ถ้าเล่นก็ลุกดิ นอนมันจะเล่นได้ยังไง โอ้ย แล้วมันจะเล่นได้ยังไงอะนอนอย่างเงี้ยฮะ เล่นได้เหรอ เออ เอาเลย ตามสบายเลย ถ้าเล่นอย่างเงี้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าแมวขี้เกียจนะ โล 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 ชิโร่ ชิโร่หรือทาโร่ เดี๋ยวโดนงูเขมือบอะ มานอนตรงเนี้ย เนี่ย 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 งูเงยเยอะแยะนะ โดนเขมือบนะ กินเข้าไปอิ่มเลยอะ แบบว่าจุกอะ เนี่ย แบบว่าจุกได้เลยนะเนี่ย ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มขนาดเนี้ย เออ เออ ได้ยังไงพูดไม่เพราะเลย ฆ่าสิ ฆ่าเร็ว ข้ารู้ว่าแกพูดได้แกพูดเดี๋ยวนี้นะ
ขอ
เร็วข้าจะไม่บอกใครทำไมไม่เดินมาหาพี่ฮะ
ท่านยกมือนะครับเรียน นะครับที่ถวายปัจจัยนะครับก็
เออแล้วทำไมไม่เดินมาหาเนี่ยฮะ
เอาพานวางที่หน้าพระพุทธเจ้าเลยครับ
ดูพี่ชานมดิพี่ชานมยังเดินมาหาเลย
เชิญที่รับพานที่ถวายปัจจัยครับ
ทุกทีจะเดินมาหาเนี่ยมันเป็นอะไรวันนี้ขี้เกียจมันเป็นยังไงอาการมันเป็นไงไหนเล่าให้ฟังดิ ฮะ ร้อนร้อนเหรอ ร้อนหรือไง ฮะ ชิโร่ ร้อนหรือขี้เกียจหรือว่าง่วงนอนหรือยังไง ทั้งหมดเลยเหรอ ฮะ ฮะ <laughs> นอนเล่นไปเล่นมางูเขมือบนะ อะไรล่ะ ดูดิ
นะครับลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการครับ ฝ่ายครู
ดูพี่ชานมนะ
ยอดนะครับแล้วก็คณะครูนะครับได้ร่วมกัน
พี่ชานม พี่ชานมยังเดินมาหาเลยนะ
ละเลงจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 9ท่านนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
พี่ชานมยังเดินมาหาเลยได้ทำไมชีโร่ไม่เดินมาหาเนี่ย ฮะ ไม่ต้องแล้วงอนไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วนะ
ครับนั่งตรงหน้าพระคุณเจ้าก่อนเลยนะครับเพื่อจะได้เช็คนะครับว่า
ไปแล้วนะ พี่ไปแล้วนะ <laughs> หลังโลก